สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ท่ารำของเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ เรามาดูประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานกันก่อนค่ะ รำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและการร้องของชาวบ้าน ซึ่งเป็นการรำคู่กันระหว่างชายและหญิงและรำเป็นวงกลมค่ะ โดยมีโทนนะคะ เป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ ไม่มีแบบแผนเน้นความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ ต่อมานะคะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ท่านได้มอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะ จัดทำการปรับปรุงนะคะ การรำบทร้องนะคะ ของรำวงมาตรฐานให้เป็นแบบแผนค่ะ เพื่อเป็นศิลปะวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้านนะคะ ไปสู่คนรุ่นหลังค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะ มีทั้งหมด 10 เพลงค่ะ โดยแบ่งเป็นกรมศิลปากรเป็นผู้ประพันธ์ทั้งหมด 4 บทเพลงนะคะ คือเพลงงามแสงเดือน ชาวไทย รำซิมารำ และคืนเดือนหงายค่ะ ต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะ ได้ประพันธ์ 6 บทเพลงค่ะ คือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ดอกไม้ของชาติ หญิงไทยใจงาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ยอดชายใจหาญ และบูชานักรบค่ะ สำหรับท่ารำที่ใช้ในเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ กรมศิลปากรนะคะ ได้นำท่ารำมาจากท่าแม่บทของนาฏศิลป์ไทยนะคะ มากำหนดเป็นท่ารำของแต่ละบทเพลงค่ะ เพื่อให้เป็นต้นฉบับนะคะ จึงเรียกว่ารำวงมาตรฐานค่ะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำของเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ โดยมีรายชื่อดังนี้ค่ะในส่วนของการแต่งกายรำวงมาตรฐานนะคะ มีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงไว้ทั้งหมด 4 แบบค่ะ โดยจะแต่งเป็นคู่ๆนะคะ รับกันทั้งชายและหญิงค่ะ แบบที่ 1 นะคะ คือแบบชาวบ้านค่ะ แบบที่ 2 นะคะ แบบรัชกาลที่ 5 ค่ะ แบบที่ 3 นะคะ เรียกว่าสากลนิยมค่ะ และแบบที่ 4 เรียกว่าราตรีสโมสรค่ะ เพลงหญิงไทยใจงามในรำวงมาตรฐาน มีบทร้อง ทำนองเพลง และความหมายของเพลงดังนี้ค่ะ สำหรับท่ารำที่ใช้ในเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ คือท่าพรหมสี่หน้า และท่ายูงฟ้อนหางค่ะ เราลองมาฝึกปฏิบัติพร้อมกันดูนะคะ เริ่มจากเท้าเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กระทุ้งเท้าขวาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะถอยเท้าค่ะ แล้วก็ย่ำย่ำแล้วก็กระทุ้งนะคะ ถอย ย่ำย่ำกระทุ้ง ถอย ย่ำย่ำกระทุ้ง ต่อไปเป็นมือบ้างนะคะ จีบคว่ำนะคะ แล้วปล่อยออกเป็นท่าพรมสีหน้านะคะ จากนั้นส่งมือไปด้านหลังนะคะ ให้เป็นท่ายูงฟ้อนหางนะคะ จีบคว่ำปล่อยออก ส่งมือไปด้านหลังนะคะ แขนตึงนะคะ ลองทำพร้อมกันกับเท้านะคะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงลาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงามขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถปฏิบัติท่ารำตามครูกันได้ไหมคะ นักเรียนหมั่นฝึกซ้อมนะคะ แล้วจะทำได้ค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอท่ารำเพลงหญิงไทยใจงามในรำวงมาตรฐานนะคะ ส่งคุณครูผ่านไลน์กลุ่มเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ